สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันกับพี่โพนี่กันอีกแล้ว ในวันนี้นะคะพี่โพนี่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษหน่อยนะ มีใครนะคะชอบกินช็อกโกแลตบ้างหรือเปล่าเอ่ยพี่โพนี่นะคะบอกเลยว่าชอบชอบชอบมากๆเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเฮอร์ชี่นะคะเป็นแบบเฟอเรโรคิทแคทเนี่ยชอบกินมากๆเลยนะจ๊ะเอาล่ะวันนี้นะคะพี่โพนี่ก็เลยคิดว่าเรานะคะจะมาทำบ้านเนี่ยให้กลายเป็นบ้านช็อกโกแลตกันดีกว่านะเอาล่ะจะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะพี่โพนี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมเรานะคะก็น่าจะมาเปลี่ยนสีเนี่ยอวตารของเรานะคะให้มันเป็นแบบแนวช็อกโกแลตอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะนี่เลยพี่โพนี่นะคะจะเลือกสีสันเนี่ยของตัวละครนะคะเป็นแบบสีออกน้ำตาลน้ำตาลเลยจะได้เป็นแบบช็อกโกแลตกันนะจ๊ะสีผมก็ด้วยนะเรานะคะก็จะต้องทำสีผมเนี่ยให้มันเป็นสีน้ำตาลนะคะให้มันเหมาะกับช็อกโกแลตกันเลยนะจ๊ะแบบนี้กันเลยแล้วก็ส่วนของเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอมาเลือกดูดีกว่านะคะเราเนี่ยเอาเสื้อข้างนอกออกดีกว่าแล้วก็ใส่เสื้อข้างในนะคะให้มันเป็นแบบสีน้ำตาลอะไรแบบนี้เนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็ต่อไปเลยนะคะมีแบบว่าเป็นกระโปรงนะคะเป็นสีน้ำตาลด้วยทุกคนคือเรียกว่าเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสีช็อกโกแลตของเราตอนนี้นะคะตัวละครของพี่โพนี่เนี่ยเป็นแบบนี้กันแล้วนะแต่ว่าเอหูฟังเนี่ยยังเป็นสีออกม่วงๆอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะพาเพื่อนๆเนี่ยไปหาของแต่งตัวกันดีกว่านะเรานะคะจะมาที่ตั้งแคมป์ตรงนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะจ๊ะชแวบนะคะมาถึงแล้วเพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่านี่เลยคุณลุงคนนี้นะคะเขากำลังใส่หมวกน้องหมีเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอยู่เลยทุกคนคือเรียกได้ว่าเหมาะกับแนวช็อกโกแลตของเรามากๆเลยนะจ๊ะน่ารักมากเลยอะแล้วก็ต่อไปนะคะพี่โพนี่เอรู้สึกว่าตัวละครของเราเนี่ยมันน่าจะมีกระเป๋าอะไรแบบนี้ไหมงั้นเดี๋ยวเรานะคะแต่งตัวเป็นแบบกระเป๋าน้องหมีกันแบบนี้ละกันเนอะแล้วก็ด้านหลังนะคะพี่โพนี่จำได้ว่ามันมีนะคะเป็นแบบตุ๊กตาน้องหมีเนี่ยแบบนี้นะทุกคนคือเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะแต่ว่านอกจากนี้นะคะยังไม่เพียงพอเลยเพราะว่ารองเท้าของเราเนี่ยยังเป็นสีดำๆนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่พาเพื่อนๆนะคะไปหารองเท้าสวยๆกันดีกว่านะก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ร้านขายรองเท้ากันดีกว่านะไปเอารองเท้ามาอีกหนึ่งคู่กันก่อนจ้ามาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยเอารองเท้านะคะจากร้านนี้เนี่ยไปหนึ่งคู่กันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปที่ร้านนี้เลยทุกคนเป็นร้านขายเบเกอรี่นะจ๊ะเข้าไปกันเลยค่ะชแวบนะคะเรามาถึงแล้วเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอเข้าไปตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเฮ้ยเห็นอะไรหรือเปล่าเอ่ยคุณพี่คนนี้นะคะเขากำลังใส่แบบว่าเป็นรองเท้าสีน้ำตาลเลยทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอรองเท้าเขาเปลี่ยนเลยหุยน่ารักไหมจ๊ะดูดิอันนี้นะคะก็เป็นลุคของพี่โพนี่เลยสำหรับช็อกโกแลตนะแต่ว่าเอ๊ ตรงผมของเรานะคะยังแบบไม่มีพวกต่างหูอะไรแบบนี้ไหมแล้วก็สร้อยคอนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ว่านะคะเราเนี่ยมาเอาแพ็คแจกฟรีนะคะเป็นแพ็ควาเลนไทน์แพ็คนี้กันก่อนดีกว่ากดเคลมกันไปเลยนะจ๊ะชืบนะคะแตนตะแตนมาถึงแล้วนะคะแพ็ควาเลนไทน์เลยนี่เดี๋ยวพี่โพนี่เอาตัวละครออกมานะจ๊ะเดี๋ยวมาเปิดกล่องนะคะชูแวบค่ะตู้นี้นะคะเรียกได้ว่ามีเป็นแบบต่างหูเนี่ยเป็นออกสีทองทองนะคะเหมาะกับเรามากเลยทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะมีแบบว่าเป็นสร้อยคอน่ารักน่ารักด้วยงั้นเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยแต่งตัวนะคะเป็นลุคแบบนี้ละกันเนอะน่ารักน่ารักกันเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะเอากล่องจากบ้านหลังเล็กหลังนี้เนี่ยไปดีกว่านะจ๊ะชืบนะคะได้แล้วเอ๊แต่ว่ารู้สึกว่าในนี้นะคะดูเหมือนกับว่าจะมีอะไรเป็นแบบสีช็อกโกแลตหรือเปล่านะเอ๊ตุ๊กตาตัวนี้นะคะน้องวัวเนี่ยก็เหมาะกับช็อกโกแลตของเรานะเพราะว่าช็อกโกแลตเนี่ยเวลาที่เขาทำนะคะก็จะต้องมีพวกส่วนผสมของนมวัวอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาของแบบนี้ไปกันดีกว่านะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันต่อเลยชั้นล่างของบ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรให้เราเล่นหรือเปล่าเอ่ยไหนมาดูซิเอดูเหมือนว่าจะมีคุกกี้นะคะเพื่อนๆดูดิอันนี้ก็เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะได้อยู่นะจ๊ะเดี๋ยวเอากลับไปกันด้วยนะสถานที่ถัดไปนะคะที่เราจะไปกันเนี่ยจะเป็นร้านขายไอศครีมร้านนี้กันเลยนะจ๊ะแปะเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะมาแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่าร้านนี้นะคะมีพวกแบบของที่เป็นไอศครีมนะคะแล้วก็พวกช็อกโกแลตเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะดูซิอร่อยไหมเฮ้ยอร่อยนะคะเป็นแบบช็อกโกแลตเลยงั้นเดี๋ยวพี่โพนี่ว่านะคะเราเนี่ยมาเอาของในนี้นะคะเป็นพวกแบบช็อกโกแลตกันดีกว่านะตรงนี้นะคะในตู้เนี่ยก็มีเป็นพวกแก้วน้ำนะคะเป็นพวกช็อกโกแลตเนี่ยมิลเชคนะคะแบบนี้กันเลยอ่ะเรียกได้ว่าอร่อยมากๆเหมือนกันนะจ๊ะนี่เก็บใส่กล่องกันไปเลยนะแล้วก็ถัดไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นไอศครีมดีกว่านะแต่ว่าตรงนี้นะคะเราไม่สามารถเอาไอศครีมเนี่ยออกมาทั้งหมดได้นะจ๊ะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอมากดเป็นไอศครีมแบบนี้กันดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยเอากลับไปกันแบบนี้เลยทุกคนนี่ได้มาแล้วนะจ๊ะไอศครีมช็อกโกแลตนะคะต่อไปเนี่ยมีเป็นไอศครีมช็อกโกแลตแบบอื่นหรือเปล่าเอ่ยอันนี้นะคะน่าจะเป็นแบบว่า cookie and cream นะคะแบบช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นแบบนี้เนี่ยใส่ลงไปนะคะในแบบที่ใส่ไอศครีมกันเลยนะจ๊ะนี่น่ากินมากๆเลยทุกคนต่อไปนะคะดูเหมือนว่าในนี้เนี่ยจะมีพวกเครื่องนะคะที่สำหรับทำช็อกโกแลตด้วยงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาทำไอศครีมช็อกโกแลตกันดีกว่าชืบนะคะนี่เลยเป็นแบบไอศครีมช็อกโกแลตโอ้โหได้มาแล้วนะจ๊ะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไหมงั้นเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอแบบ กดๆนะคะเป็นแบบไอศครีมแบบนี้เนี่ยเป็นแบบสไตล์เรานะคะออกมาแบบนี้กันดีกว่านะจ๊ะเป็นไงทุกคนคือเรียกได้ว่าหน้าตาน่ากินมากๆเลยนะได้มาแล้วนะคะทั้งหมดสามรสชาติแต่ว่าเอ๊มีแบบว่ารสชาติอื่นเนี่ยให้เรามาทำกันอีกหรือเปล่านะไหนมาดูซิตรงนี้นะคะก็มีเป็นแบบช็อกโกแลตทุกคนแล้วก็มีนะคะเป็นแบบคุกกี้ด้วยงั้นเดี๋ยวเรานะคะใส่ลงไปเนี่ยเป็นส่วนผสมนะคะทำไอศครีมกันดีกว่านะจ๊ะชึบเลยแตนแตนได้เป็นไอศครีมช็อกโกแลตนะคะออกมาอีกแบบกันแล้วนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรานะคะมากดเป็นแบบนี้แล้วก็เอากลับเข้าไปนะคะใส่ลงไปเลยเพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะจ๊ะเป็นแบบนี้กันเลยนะเอาล่ะตอนนี้นะคะเราได้เป็นไอศครีมช็อกโกแลตเนี่ยมาแล้วนะคะทั้งหมดสี่รสชาติกันเลยเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะขอเอาของเนี่ยที่เป็นช็อกโกแลตนะคะกลับไปด้วยเลยนี่เป็นแบบว่าซอสช็อกโกแลตนะคะหน้าตาน่ากินมากทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะมีแบบเป็นไอศครีมโคนเลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเอากลับไปกันด้วยนะต่อไปนะคะก็ยังไม่พอเลยค่ะทุกคนดูดิมีเป็นแบบนมช็อกโกแลตอีกนะจ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะต่อไปนะคะทุกคนดูเหมือนว่าเครื่องตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะคะเขาเป็นแบบเครื่องทำไอศครีมเลยงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นแบบช็อกโกแลตแบบนี้นะคะมาใส่ดีกว่าแล้วก็กดนะคะเอาเป็นรูปหมีหนึ่งอันแล้วก็เอาอันนี้นะคะเป็นด้ามแท่งละกันนี่เลยเป็นแบบไอศครีมน้องหมีนะคะน่ากินมากเลยเดี๋ยวดูซิว่ามีไอศครีมรสถัดไปเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะอันนี้นะคะก็จะเป็นไอศครีมน้องแมวทุกคนน่ารักมากเดี๋ยวอันต่อไปนะคะพี่โพนี่ว่าเรานะคะเอาเป็นแบบคุกกี้ช็อกโกแลตดีกว่านะจ๊ะแล้วก็เอาเป็นลายยูนิคอร์นเลยนี่แต่แต่แต่ทุกคนได้มาแล้วนะคะเป็นแบบไอศครีมช็อกโกแลตนะคะทั้งหมดสามรสชาติกันเลยมาเดี๋ยวเอาเก็บใส่กล่องกันไปแบบนี้กันเลยนะจ๊ะน่ากินมากทุกคนเอาล่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันต่อเลยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะจ๊ะไปกันเลยจ้า ตรงนี้นะคะเขาก็มีเป็นแบบช็อกโกแลตบาร์ทุกคนนี่เอาเก็บกลับไปกันเลยนะจ๊ะดูสินี่เป็นช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆนี่เอาเก็บกลับไปเลยทั้งหมดเลยนะจ๊ะส่วนอันบนนี้นะคะเป็นแบบช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เลยทุกคนคือแบบก็น่ากินเหมือนกันนะเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะจ๊ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าด้านตรงนี้นะคะมีอะไรอีกเอดูเหมือนว่าไอศครีมตรงนี้นะคะด้านบนนี้เนี่ยเขามีเป็นหัวใจนะคะเป็นช็อกโกแลตด้วยน่ากินเหมือนกันนะโอ้โหเรียกได้ว่าพี่โพนี่นะคะหยิบกินเลยงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะต่อไปนะคะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าเอตรงนี้เขาเป็นอะไรวะดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะน่าจะเป็นเครื่องทำขนมปังกันเลยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอาเป็นช็อกโกแลตนะคะจากในนี้เนี่ยมาทำเป็นของกินกันดีกว่านะเพื่อนๆนี่พี่โพนี่นะคะหยิบวิปครีมเนี่ยที่เอามาจากร้านไอศครีมนะคะออกมากันเลยนะแล้วเดี๋ยวเรานะคะมาทำเป็นขนมปังช็อกโกแลตกันดีกว่านะใส่ส่วนผสมเข้าไปเลยทุกคนชืบนะคะอันแรกเนี่ยทำเป็นแบบลายกระต่ายดีกว่านะจ๊ะแล้วก็เป็นแบบว่าเค้กเนี่ยเป็นเค้กออกมาแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหน่ากินไหมคะเรานะคะได้เป็นเค้กช็อกโกแลตมาอีกหนึ่งอันกันแล้วนะนี่ใส่ลงไปเลย อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวทำเป็นรูปแบบนี้ละกัน อันนี้น่าจะเป็นรูปหมีนะคะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวทำเป็นโดนัทน้องหมีนะจ๊ะ ชื่อนะคะนี่โดนัทน้องหมีนะคะ เพื่อนๆว่ามันเหมือนโดนัทหรือเปล่าอ่ะหรือว่าไม่เหมือนนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยทำเป็นรูปกบดีกว่า แล้วก็เป็นคัพเค้กกบนะคะ น่ากินมากๆเลยทุกคน นี่ได้มาแล้วนะจ๊ะสามอันเลย เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เอพี่โพนี่เห็นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีของที่มันเหมือนกับว่าเป็นขนมปังช็อกโกแลตค่ะทุกคน นี่ใส่ลงไปเลย เอาไปหมดเลยนะจ๊ะสามอัน แล้วก็ตรงนี้อีกทุกคน คือแบบว่าอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ นี่เอาเก็บกลับไปกันเลยนะ แล้วก็ถัดไปทุกคนพี่โพนี่เหลือบไปเห็นเอ๊ะอะไรอะ่ะ เหมือนกับว่าจะเป็นพายช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน เอาเก็บกลับไปกันเลยนะ โอ้โห เรียกได้ว่ามาที่นี่นะคะ เราได้เป็นพวกของช็อกโกแลตนะคะ เยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ตรงนี้เนี่ยเขายังมีอีกนะ เป็นแบบนมช็อกโกแลตกันเลยย่างั้นเดี๋ยวเราเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ที่ร้านขายเบเกอรี่ละกันนะ ที่นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะ มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ ไหนมาดูซิว่าในนี้นะคะ มีอะไรเป็นแบบช็อกโกแลตให้เราเอากลับไปกันบ้างนะ เฮ้ ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะ จะมีเป็นแบบเหมือนเป็นผงกาแฟช็อกโกแลตเลยอะไรแบบนี้ไหม งั้นเดี๋ยวเรานะคะ เอาเก็บกลับไปกันดีกว่านะจ๊ะ ชืบๆเลยทุกคน ขอเอากลับไปหมดเลยละกันนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าบนนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบว่าที่ชงช็อกโกแลตเนี่ยที่เขาทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เรานะคะจะเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอเป็นแก้วนะคะ แบบนี้เนี่ยกลับไปกันด้วยนะ โห เรียกได้ว่าน่ากินมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะเรามาดูเอ๊ะ ดูเหมือนว่าบนนี้นะคะ ก็มีแบบว่าอะไรอะดูเหมือนกับว่าจะเป็นวิปครีมช็อกโกแลตทุกคน คือเรียกได้ว่าน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่เอาอันนี้นะคะ กลับไปกันด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ทุกคนดูเหมือนว่าในร้านนี้นะคะ เขาเนี่ยน่าจะทำเป็นเบเกอรี่ได้ด้วยนะคะทุกคนดูดิ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นแบบนี้ละกัน เป็นแบบช็อกโกแลตนะคะ ใส่เข้าไปเลย ชืบนะคะ เฮ้ย ดูดิเขามีแบบว่าเป็นช็อกโกแลตขึ้นมาเลยอะงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาทำเป็นขนมช็อกโกแลตกันดีกว่านะจ๊ะ ชืบเลยน้องแมวกำลังทำขนมนะคะ โอ้โห น้องแมวตัวสั่นเลย ชืบนะคะ โอ้โห น่ารักไหมเพื่อนๆดูดิ น่ากินมากๆเลยอะเรานะคะก็ได้เป็นเบเกอรี่นะคะ น้องแมวแบบช็อกโกแลตมาทุกคน งั้นอันต่อไปนะคะมาทำต่อดีกว่าเลย ชืบนะคะ น้องแมวจะมาทำขนมให้เราแล้ว เอาเป็นแบบว่ามาการองน้องแมวกันเลยนะจ๊ะ ชืบเลยค่ะ น้องแมวทำนะคะ ตัวสั่นตัวสั่นตัวสั่น โอ้โห ได้มาแล้วนะจ๊ะสำหรับมาการองช็อกโกแลตของเรา อันที่สองนะคะ แล้วก็อันถัดไปเลยเพื่อนๆ อันสุดท้ายอันนี้นะคะ น่าจะเป็นขนมเอแคร์หรือเปล่าเอ่ย เป็นแบบว่าเหมือนขนมมีไส้ข้างในนะคะเพื่อนๆ นี่เลยแต่แต่แต่นะคะ โอ้โห เอ้ย อันนี้น่ากินนะทุกคน คือเรียกได้ว่าน่ากินทุกอันเลยนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเรานะคะ เอาเก็บกลับไปกันด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะดูเหมือนกับว่าจะมีเป็นแก้วแบบพวกช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะคะโอ้โหเฮ้ยคือแบบว่ากินกันเลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเรานะคะเอาเก็บกลับไปกันด้วยละกันนะแล้วก็ตรงนี้ทุกคนดูเหมือนว่าเขาจะมีเป็นแบบช้อนกินไอติมหรือเปล่าวะเฮ้ยอันนี้เหมาะกับเรามากๆเลยนะจ๊ะเพราะว่าของเราเนี่ยมีเป็นไอศครีมใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะจ๊ะโหคือแบบว่าดูดีมากเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะแล้วก็ถัดไปเลยทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันต่อเลยนะคะว่ามีอะไรให้เราเนี่ยเอาเก็บกลับไปกันอีกเฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นแบบเค้กช็อกโกแลตนะคะอันนี้ดีมากๆเลยนี่เป็นแบบ rainbow ด้วยนะจ๊ะนี่เอาเก็บกลับไปกันด้วยนะชืบเลยใส่ลงไปกันเลยนะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็มีเป็นแบบว่าเป็นจานนะคะนั้นขอเก็บกลับไปกันด้วยนะเรียกได้ว่าเหมาะกับเรามากๆเลยทุกคนคือแบบว่าเอากลับไปเท่าไหร่ก็ได้งั้นหรอทำไมมันเยอะแบบนี้อะเพื่อนๆงั้นเอากลับไปแค่นี้ก่อนละกันนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะทุกคนดูเหมือนกับว่าจะมีเป็นโดนัทช็อกโกแลตนะคะหน้าตาน่ากินมากอะดูดิมีใครชอบกินช็อกโกแลตบ้างเอ่ยแบบว่าเป็นโดนัทช็อกโกแลตนะคะน่ากินฝุดๆเลยนี่เอาเก็บกลับไปกันด้วยนะแล้วก็ยังมีนะคะเป็นแบบว่าขนมปังแมวช็อกโกแลตกันอีกอะคือแบบน่ากินไปไหนคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรานะคะเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะต่อไปเลยค่ะทุกคนคือแบบว่าตอนนี้เนี่ยขนมปังเยอะมากๆนะจ๊ะตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าตู้นี้เนี่ยเขาก็มีเป็นแบบน้ำช็อกโกแลตนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดหุยทำไมเยอะแบบนี้อ่ะน้ำช็อกโกแลตเยอะมากเลยไหนดูซิเอาเก็บกลับไปกันได้หรือเปล่านี่ใส่ถุงกันเลยทุกคนคือแบบว่าเยอะมากเลยอ่ะเป็นแบบน้ำช็อกโกแลตนะจ๊ะนี่ใส่ถุงกันเลยมีแบบว่าเป็นแบบมิลค์เชคนะคะช็อกโกแลต shake ด้วยแล้วก็มีเป็น rainbow ด้วยจ้ะนี่ดีมากๆเลยเพื่อนๆเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิในนี้นะคะเป็นแบบว่าห้องสำหรับทำขนมเค้กเลยค่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาทำเป็นขนมเค้กช็อกโกแลตกันดีกว่าไหมนี่ไหนมาดูซิชืบชืบนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าได้เป็นแป้งแอลมอนด์ช็อกโกแลตมากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเอามาใส่แม่พิมพ์ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็นี่เลยใส่ลงไปเลยจ้ะอบขนมเค้กนะคะหุยอบแล้วอบแล้วได้แล้วนะคะได้เป็นขนมเค้กช็อกโกแลตออกมากันแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้แต่งหน้าเค้กกันนะงั้นเดี๋ยวมาเปิดตู้เย็นดูซิชึบนะคะหุยดูสิเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนๆคือเรียกได้ว่าในนี้นะคะมีแบบเป็นพวกช็อกโกแลตเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาออกมากันก่อนนะนี่เลยเรานะคะจะเอาเป็นแบบช็อกโกแลตแบบนี้ละกันเอามาแบบว่าทำเป็นเค้กช็อกโกแลตเลยค่ะเพื่อนๆชืบนะคะโอ้โหน่ากินไหมคะแล้วเรานะคะก็จะเอาอันนี้เนี่ยมาประดับตกแต่งนะคะหน้าเค้กของเราเลยจ้าโอ้โหน่ากินฝุดๆไปเลยนะคะสำหรับเค้กอันนี้นะนี่เดี๋ยวเรานะคะเอาเก็บกลับไปเนี่ยใส่ในกล่องกันเลยนะจ๊ะชึบเลยอันเดียวไม่พอนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะเพิ่มเติมกันอีกดีกว่าชึบนะคะใส่ลงไปเลยจ้าแบบนี้กันเลยนะแล้วก็ผสมนะคะชึบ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 นี่ได้เป็นแบบว่าเค้กดาร์กช็อกโกแลตมากันแล้วนะจ๊ะอันนี้นะคะเอาเป็นแบบแม่พิมพ์สี่เหลี่ยมละกันชึบนะคะใส่ลงไปเลยนี่ได้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นแบบว่าช็อกโกแลตแบบนี้นะคะเป็น milk chocolate เนี่ยใส่นะคะที่หน้าเค้กกันเลยแล้วก็ขอมาตกแต่งประดับนะคะด้วยแอลมอนด์ดีกว่านะจ๊ะชืบนะคะโอ้โหเป็นไงคะเป็นแบบว่าเค้กแอลมอนด์นะคะน่ากินมากเลยงั้นอันนี้นะคะเจ้าแบบว่าเป็นน้องกระต่ายนะคะมาประดับตกแต่งหน้าเค้กกันดีกว่านะต่อไปนะคะเราจะทำเป็นแบบว่าเค้กนะคะเป็นช็อกโกแลตอีกแล้วนะจ๊ะแต่ว่าจะทำเนี่ยให้มันเป็นแบบแม่พิมพ์แบบอื่นนะคะเอาเป็นแม่พิมพ์น้องแมวละกันเนอะแบบนี้กันเลยนะจ๊ะชืบเลยนะคะนี่เอาเป็นแบบว่าเค้กช็อกโกแลตคุกกี้นะคะน่ากินอีกแล้วนะนี่แม่พิมพ์น้องแมวนะคะชืบนี่โอ้โหน่ากินสุดๆเลยอ่ะนี่ใส่ลงไปเลยจ้ะอุ้ยอบเค้กนะคะได้แล้วทุกคนแล้วก็เรานะคะจะเอาเป็นช็อกโกแลตเนี่ยมาใส่บนหน้าแบบนี้นะจ๊ะเป็นไงจ๊ะน่ากินหรือเปล่าแล้วก็ยังเหลือนะคะเป็นแม่พิมพ์เป็นแบบว่าผีเสื้อนะจ๊ะมาเดี๋ยวมาทำเป็นเค้กนะคะเป็นแบบแม่พิมพ์ผีเสื้อกันเลยเอาเป็นช็อกโกแลตนะคะเอาเป็นแบบไหนกันดีงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นวิปครีมช็อกโกแลตของเรานะคะลองเอามาผสมดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยชืบนะคะอุ้ยได้เป็นแบบว่าแป้งช็อกโกแลตแบบนี้มาใส่แม่พิมพ์กันเลยจ้ะแล้วก็เรานะคะจะเอาไปอบนะจ๊ะแบบนี้กันเลยชืบนะคะได้แล้วบอกว่าเค้กเนี่ยก้อนฟูนุ่มมากเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นแบบนี้ละกันใส่ลงไปเลยจ้าแล้วก็ตกแต่งนะคะเค้กของเราด้วยอันนี้ละกันอุ้ยใหญ่มากๆเลยอ่ะอันนี้นะจ๊ะเป็นแบบว่าผีเสื้อน้อยนะคะน่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆชืบเลยใส่เค้กอันที่หนึ่งอันที่สองนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยมันน่าจะใส่ไม่ได้นะคะมันใหญ่เกินไปอ่ะงั้นใส่แบบธรรมดาแล้วอุ้ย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 กินกินไปแล้ว <laughs> ทุกคนมีโพนี่เผลอกินนะคะแย่แล้วทำไงดีอ่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องมาทำเพิ่มนะคะคือแบบเค้กของเราเนี่ยถูกกินกันไปแล้วนะจ๊ะนี่เอาแบบนี้ละกันชืบนะคะนี่ปั่นเลยทุกคนแล้วก็เอาแบบนี้นะคะมาแบบว่าใส่ตรงด้านหน้าเค้กนะจ๊ะชืบชืบนี่แล้วก็ใส่นะคะอบเข้าไปเลยชืบนะคะอ้าวได้แล้วนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นแบบว่าแอลมอนด์นะคะแอลมอนด์อยู่ไหนนี่ไงแอลมอนด์นะคะโรยๆนี่ได้มาแล้วนะจ๊ะคือตะกี้เนี่ยเผลอกินเค้กไปนะคะเพราะว่ามันถือใกล้ๆกล่องนะจ๊ะนี่ใส่เข้าไปเลยชืบนะคะได้มาแล้วทุกคนแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเป็นพวกของช็อกโกแลตในนี้นะคะเก็บกลับไปกันด้วยดีกว่านะนี่มีอะไรบ้างเอ่ยมีแบบอันนี้นะคะก็ได้เหมือนกันเอาไว้แบบว่าทำขนมของเรานะจ๊ะเอาเก็บกลับไปกันด้วยเหมือนกันนะจ๊ะนี่เลยนะแล้วก็มีเป็นแอลมอนด์อีกนะจ๊ะคือแบบน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะนี่มีแบบว่าเป็นน้องกระต่ายบุ๊บปิ๊บด้วยอ่ะงั้นเอาเก็บกลับไปกันดีกว่านะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิเอ๊ะตรงนี้เนี่ยก็ยังมีนะคะเป็นแบบว่าช็อกโกแลตน้องหมานะคะเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะแล้วก็มีนะคะเป็นแบบแยมช็อกโกแลตกันเลยค่ะทุกคนนี่มีแบบว่าเป็นซอสช็อกโกแลตนะคะน่ากินน่ากินเลยต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาที่นี่กันดีกว่านะคะเป็นแบบลานการแสดงที่นี่นะในนี้เนี่ยจะมีเป็นของนะคะแบบว่าเป็นพวกสีน้ำตาลเนี่ยให้เรามาหยิบไปหรือเปล่านะไหนดูซิเอ๊ะตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีเป็นคุกกี้เลยอะทุกคนคือแบบว่าหยิบได้หรือเปล่าเอ่ยเฮ้ย หยิบได้ด้วยนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเอาอันนี้กลับไปกันดีกว่านะ นี่เลยคือแบบน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นแบบว่าคุกกี้นะคะอยู่ในกล่องกันเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีกีตาร์นะคะเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเราเอากีตาร์กลับไปด้วยเพราะว่ามีความแบบสีน้ำตาลช็อกโกแลตอะไรแบบนี้นะคะ ในบ้านหลังเล็กนะคะ พี่โพนี่จำได้ว่ามันจะมีเป็นตุ๊กตาน้องหมีนะคะ เป็นแบบสีน้ำตาลเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันดีกว่านะ ดูเหมือนว่าตุ๊กตานะคะน่าจะอยู่นอกบ้านหรือเปล่าเอ่ย ชึบชึบนะคะ เอ นี่ไงทุกคน ตุ๊กตาน้องหมีนะคะ สีน้ำตาลเหมาะกับช็อกโกแลตของเรามากๆเลยค่ะทุกคน เอาเก็บกลับไปกันด้วยนะ ตอนนี้นะคะของของเราเนี่ยเยอะมากมายแล้วทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอมาตกแต่งห้องเนี่ยเป็นแบบสีน้ำตาลช็อกโกแลตกันดีกว่านะจ๊ะ มันจะได้แบบว่ามีความน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะทุกคน นี่เลยน่ารักไหม เป็นแบบสีน้ำตาลกันแล้วนะจ๊ะ สีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลเข้มกันเลยอะน่ารักไหมจ๊ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยออกมากันดีกว่านะ เอาแบบว่าเป็นโซฟายาวๆดีกว่าทุกคน ไหนอยู่ไหนเอ่ยโซฟานะคะ มีแบบเป็นโต๊ะด้วยนะ เอาโต๊ะออกมาแล้วก็โซฟานะจ๊ะ เอาชั้นวางของออกมาด้วยนะจ๊ะ นี่มีแบบว่าเป็นเก้าอี้เล็กๆใช่ไหม นี่เลยเป็นแบบว่าตู้นะคะ เอาไว้ใส่ของกันเลยนะจ๊ะ นี่โซฟาเจอแล้วนะคะ เป็นแบบยาวๆกันเลย แล้วก็พวกตู้ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ไหนเรามาดูซิว่าเอ๊ะมีของแบบอื่นเนี่ยให้เรามาใช้กันอีกหรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้นะคะดูเหมือนกับว่าจะมีเป็นตู้ใสๆนะจ๊ะ ใช้ได้เลย งั้นเดี๋ยวเอาเป็นตู้นี้ละกัน วางไว้ตรงนี้ละกันทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะก็วางไว้แถวๆนี้ละกันนะคะ แบบว่าวางคู่กันไปกันเลยนะจ๊ะ แบบนี้กันเลยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นแบบเตียงซิ เตียงนะคะ เราน่าจะเอาจากชั้นบนนะคะ เพื่อนๆนี่เลย เป็นเตียงฟรีนะคะ จากห้องนี้เลย เดี๋ยวเอาเก็บกลับไปนะคะ ที่ด้านขวาเลย แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะ ลงไปที่ชั้นล่างกันดีกว่านะจ๊ะ ชึบเลยจ้า ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเตียงออกมานะคะ เพื่อนๆ นี่เอาออกมาแล้ว ชึบนะคะ นี่ พี่โพนี่นะคะจะใช้ของเป็นประมาณนี้ละกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะมาแบบตกแต่งห้องกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เอาเตียงนะคะ วางไว้ตรงนี้กันเลย ชึบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมาเปลี่ยนสีเตียงกันดีกว่านะ เอาเป็นแบบสีน้ำตรงน้ำตาลกันนะคะ ทุกคน มีแบบว่าเป็นน้ำตาลไหนบ้างเอ่ย ไหนมาดูซิ น้ำตาลนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็ดูเป็นน้ำตาลเหมือนกัน งั้นเรานะคะ เอาเป็นเตียงเนี่ยสีน้ำตาลประมาณนี้ละกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะห้องของเราเนี่ยเฟอร์นิเจอร์นะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว เป็นแบบสีออกน้ำตาลอะไรแบบนี้กันเลยนะ นี่เป็นไงคะ ดูดีไหมเอ่ย มีใครชอบกินช็อกโกแลตบ้างจ้าไหนบอกพี่โพนี่กันหน่อยสิ ชึบชึบนะคะ อุ้ยได้แล้วนะคะ เป็นแบบสีออกน้ำตาลเลยทุกคนมา เดี๋ยวเรานะคะมาแบบจัดจัดเรียงเรียงห้องของเรากันดีกว่านะคะ เอาแบบว่าตู้ตรงนี้วางตรงนี้ละกัน ชึบนะคะ นี่เลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้เนี่ยวางไว้แบบนี้ละกันนะคะ สวยๆงามๆกันเลยนะ ตอนนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์ในห้องของเราเนี่ยก็คือเรียบร้อยมากแล้วทุกคน เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นพวกของพวกนี้เนี่ยมาจัดเรียงนะคะในห้องของเรากันดีกว่านะเพื่อเพิ่มความสวยงามกันนั่นเองนะจ๊ะชื่อเลยนะอันนี้เป็นไอศครีมนะคะเอาแบบว่าวางไว้ตรงนี้ละกันค่ะเพื่อนๆนี่เป็นแบบว่าร้านขายไอศครีมก็ยังได้เลยนะคะทุกคนดูดิน่ากินไหมจ๊ะไอศครีมนะคะของพี่โพนี่เนี่ยชื่อเลยโอ้โหมีใครชอบกินบ้างไหมจ๊ะนี่ใส่ไอศครีมนะคะไว้ในตู้เย็นของเราแบบนี้เลยมโนนะคะว่าตู้นี้คือตู้เย็นของเรานะจ๊ะแล้วก็น้องหมีนะคะวางไว้แบบนี้ละกันอันนี้นะคะเป็นขนมค่ะเพื่อนๆวางไว้ไหนกันดีวางไว้บนโต๊ะละกันค่ะแล้วอันไหนวางนี่ไงจานนะคะเรามีจานมาด้วยนะจ๊ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะเอาแบบว่าจานเนี่ยมาวางไว้ที่โต๊ะของเรากันดีกว่านะชึบเลยแล้วก็เอาเป็นขนมนะคะมาวางๆกันดีกว่านะจ๊ะแบบนี้กันเลยนะเป็นไงจ๊ะน่ากินไหมจ๊ะนี่วางขนมนะคะเป็นแบบขนมปังกันด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแบบเป็นพวกของนะคะเอาไว้ทำขนมนะคะทุกคนนี่วางกันไปเลยชึบนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะของของเราเนี่ยเยอะมากเลยทุกคนคือแบบไม่รู้ว่าจะวางไว้ไหนกันเลยนะคะนี่อันนี้อะไรเอ่ยขอดูหน่อยซิอันนี้เป็นขนมเค้กนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราเอาเป็นขนมเค้กนะคะวางไว้ในตู้แบบนี้กันละกันนะจ๊ะต่อไปนะคะอันนี้เป็นไอศครีมทุกคนเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบไอศครีมนะคะวางไว้ด้านบนแบบนี้ดีกว่านะจ๊ะชึบชึบเลยนะเป็นไงจ๊ะน่ากินไหมเอ่ยแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบคุกกี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเก็บนะคะไว้ในนี้ละกันเอาไว้แบบเติมสต็อกของตรงนี้นะจ๊ะไหนลองชิมจีคุกกี้เป็นยังไงงามนะคะอืมอร่อยฝุดๆกันอีกแล้วนะจ๊ะตรงนี้นะคะพี่โพนี่จะเอาไว้วางเนี่ยเป็นพวกของสำหรับทำขนมเค้กทำขนมนะจ๊ะเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับห้องของเรานะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นน้ำนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาน้ำนะคะวางไว้ตรงนี้แถบนี้กันเลยนะจ๊ะนี่เป็นแบบว่าของกินนะคะเป็นตู้เย็นลอยนะคะติดผนังกันเลยเรียกได้ว่าห้องนี้นะคะเป็นแบบช็อกโกแลตทั้งห้องเลยทุกคนมีใครแบบอยากได้ห้องในฝันเป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่าเอ่ยบอกพี่โพนี่กันหน่อยสิบอกเลยนะคะว่าพี่โพนี่เนี่ยชอบมากถ้าเกิดว่าห้องของเรานะคะกลายเป็นขนมหวานขนมช็อกโกแลตแบบนี้นะคะน่ากินมากๆเลยอะนี่ปิดตู้แล้วเป็นไงจ๊ะน่ากินไหมอะโหยดีฝุดๆไปเลยนะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นไรเอ่ยเป็นแบบว่าเอ่ออันนี้จะเป็นโดนัทช็อกโกแลตนะทุกคนนี่วางไว้บนโต๊ะเลยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้นะคะไอศครีมโคนเราจะวางแบบนี้นะคะคู่กันกับไอศครีมของเรานะจ๊ะอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นตู้เนี่ยสำหรับใส่พวกเมล็ดนะคะเป็นพวกผงเนี่ยทำขนมอะไรแบบนี้นะคะนี่ตรงนี้เป็นแบบว่าที่วางสำหรับทำขนมกันเลยนะจ๊ะนี่วางไว้แบบนี้ละกันชึบนะคะอันนี้อะไรอันนี้เป็นแบบว่าเค้กนะคะช็อกโกแลตเลยนี่วางไว้แบบว่าบนโต๊ะแบบนี้ละกันนะคะชึบนะคะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะขนมของเราเยอะมากเลยเราสามารถเอาขนมของเรานะคะมาเก็บในตู้แบบนี้ได้ด้วยทุกคนตู้ด้านซ้ายตรงนี้นะคะก็จะเป็นสำหรับใส่วางแก้วนะคะสำหรับทำขนมอะไรแบบนี้นะโอ้โหดูดิตรงนี้มีเค้กนะคะสองก้อนเลยน่ากินไหมจ๊ะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นแบบว่าวางสำหรับทำขนมอีกแล้วนะคะบนนี้นะ ชืบนะคะนี่วางไปเลยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านี้อะไรอันนี้สำหรับทำขนมนะคะ เอาวางไว้แบบบนนี้ละกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นขนมอีกแล้วทุกคน พี่โพนี่จำได้ว่าเอาจานมาเยอะนะคะ เอาจานหายไปไหนอะทุกคน คือแบบว่าจานหายไปแล้วอ้ออยู่ตรงนี้นี่เองนะจ๊ะ นี่วางขนมกันไปเลยนะคะ ทุกคน ชืบเลยนะ น่ากินไหมจ๊ะขนมนะคะ เป็นแบบช็อกโกแลตทั้งห้องกันเลยนะคะ ทุกคน ชืบนะ นี่วางสลับนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามกันนะจ๊ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะพี่โพนี่นะคะ ก็เอาของเนี่ยจะจัดเรียงเรียงในห้องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เป็นไงจ๊ะ สวยงามกันไหมเอ่ย แต่ว่าไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าพี่โพนี่เนี่ยจะพาเพื่อนๆไปที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงกันเลยนะจ๊ะ ที่ร้านนี้กันเลยนะ ไปเดี๋ยวเรานะคะเข้าไปกันเลยนะจ๊ะ ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงนะคะ เขาบอกว่ามีแมวน้อยเนี่ยเป็นแบบสีน้ำตาลช็อกโกแลตด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ เอากลับไปด้วยนะจ๊ะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็ไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอไปหาอาหารแมวก่อนนะ มีไหมเอ่ยแบบว่าเป็นอาหารแมวช็อกโกแลตนะคะ มีหรือเปล่านะ ไหนมาดูซิ ตรงนี้นะคะเขาแบบว่ามีเป็นอาหารแมวด้วยทุกคน อันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะนะดูสิ เป็นแบบว่าอาหารแมวนะคะ สีน้ำตาลเลยเหมาะมากๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอาเก็บกลับไปกันด้วยนะ เราก็มีเป็นที่แบบว่าใส่อาหารแมวนะคะ สีช็อกโกแลตเหมือนกันจ้ะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีอีกนะคะ เป็นแบบสีออกน้ำตาลช็อกโกแลตด้วยนะ น่ารักฝุดๆเลย ที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะคะ เขาก็มีเป็นแบบว่าตุ๊กตาลิงนะคะ สีน้ำตาลเหมาะกับช็อกโกแลตของเรามากๆเลย เดี๋ยวเรานะคะ เอาเก็บกลับไปกันด้วยละกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรานะคะ เอาแบบว่าเป็นพวกอาหารแมวเนี่ยไว้ประมาณแถวๆนี้ละกันนะคะเพื่อนๆ ชืบๆนะจ๊ะ วางไปกันเลยนะ แล้วก็เป็นตุ๊กตาลิงน้อยนะจ๊ะ นี่วางไว้บนเตียงกันเลย น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะจ๊ะ ห้องของพี่โพนี่เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ดูสิเป็นไงจ๊ะ สวยงามกันไหมเอ่ย อุ๊ย น้องแมวของเรานะคะ ก็ยังเป็นสีช็อกโกแลตกันอีกอะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ เอาเป็นแบบอาหารแมวนะคะ ให้น้องแมวกินกันดีกว่านะจ๊ะ นี่เลย แต่ว่าพี่โพนี่สงสัยนะคะว่าเอ อาหารแมวนะคะ เป็นช็อกโกแลตแล้ว แล้วน้ำดื่มนะคะ ปกติมันเป็นสีออกฟ้าๆใช่ไหม แล้วน้องแมวของเราเนี่ยสามารถกินเป็นน้ำช็อกโกแลตได้หรือเปล่านะ ไหนดูซิ หุยดูเหมือนว่าเราเนี่ยสามารถรินช็อกโกแลตนะคะ เข้าไปเนี่ยลงไปให้น้องแมวกินได้ด้วยทุกคน ไหนดูสิน้องแมวจะกินได้หรือเปล่า งาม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 นะคะ เฮ้ย น้องแมวนะคะ ก็สามารถกินน้ำช็อกโกแลตได้ด้วยทุกคน ดูดิ แล้วก็มีนะคะ เป็นแบบอาหารแมวช็อกโกแลตเลย โอ้โห เรียกได้ว่าน้องแมวนะคะ กินแต่ช็อกโกแลตเนี่ย ร่างกายนะคะ ตัวขนน้องแมวก็เลยกลายเป็นสีช็อกโกแลตเลยเพื่อนๆ ดูดิ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเอ๊ะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า งาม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 เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ หรือว่า เอ๊ะ ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย บูปี๊บทำอะไรอ่ะ ทำไมตัวบูปี๊บเนี่ยกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนั้นน่ะ อ่ะก็บูปี๊บอ่ะกินช็อกโกแลตอ่ะจนกลายเป็นสีน้ำตาลยังไงล่ะ เป็นไง ขนสีใหม่ของบูปี๊บก็ดูสวยเหมือนกันใช่ไหม อุ้ยก็ดูน่ารักเหมือนกันนะ แต่ว่าบุ๊บบิ๊บก็ตลกดีอ่ะหุยกลายเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตเลยอ่ะ สงสัยกินเยอะไปนะเนี่ย เป็นไงคะเพื่อนๆ ก็นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องของพี่โพนี่เลย เพื่อนๆชอบกันไหมจ๊ะ ตรงนี้นะคะก็มีแบบว่าเป็นแบบไอศครีมนะคะ แล้วก็ขนมเค้ก เป็นโดนัทด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบของนะคะ เอาไว้ทำขนมกันเลยนะจ๊ะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ พี่โพนี่ก็ใส่เป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ จัดเต็มกันเลย เรียกได้ว่ากินได้ทั้งปีกันเลยนะ มีเป็นเค้กนะคะ แล้วก็มีเป็นไอศครีมด้วยนะคะทุกคน เป็นแบบช็อกโกแลตกันหมดเลยนะจ๊ะ น่ากินไหมเอ่ย ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นแบบบาร์นะคะ เอาไว้ตักไอติม มีเป็นแบบว่าเป็นเค้กนะคะ แล้วก็เบเกอรี่ด้วยนะจ๊ะ แถมน้องแมวของเรานะคะ ยังสามารถกินช็อกโกแลตได้อีกนะคะทุกคน นี่อาหารแมวช็อกโกแลตเลย แล้วก็เป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห บุ๊บบิ๊บนะคะ ก็ยังกินช็อกโกแลตกันอีกอ่ะ กลายเป็นแบบว่าตัวเป็นสีนี้ไปกันแล้วนะเนี่ย เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างจ๊ะสำหรับห้องช็อกโกแลตของพี่โพนี่นะ เพื่อนๆเนี่ยถูกใจกันไหมเอ่ย และถ้าชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะ เวลาที่พี่โพนี่นะคะ ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ